สวัสดีจ้า ป้าได้เตาอบมาแล้วนะ หลังจากที่ไม่มีใช้เลยมา 5 เดือนเต็มๆเลยนะคะทุกคน และในคลิปนี้นะคะ ป้าจะทำขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะเริ่มใช้เตานะคะ ก็คือขั้นตอนที่เรียกว่าการเผาเตานั่นเองค่ะ และภายในคลิปนะคะ ป้าก็จะมีแนะนำให้ด้วยนะคะว่าเราควรจะใช้ปลั๊กแบบไหนนะคะ และขั้นตอนในการเผาเตาทำอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เราไปดูภายในเตากันนะคะ สิ่งที่ได้นะคะ ก็จะมีที่จับถาดนะคะ แล้วก็ได้เทอร์โมมิเตอร์มา 1 อัน แล้วก็ได้ถาดนะคะสำหรับรองอบมาจำนวน 4 ถาดค่ะ สำหรับรายละเอียดในเรื่องของปลั๊กนะคะ ปลั๊กที่ติดมากับเครื่องเนี่ยนะคะ สายไฟเขาก็จะใหญ่แข็งแรงดีนะ แล้วก็ในหัวปลั๊กเนี่ยนะคะ ก็จะมีสายดินให้ด้วยค่ะสำหรับในเรื่องรายละเอียดของปลั๊กไฟนะคะ เดี๋ยวป้าจะพูดให้ตอนท้ายนะ ดูรายละเอียดตรงปุ่มคอนโซลของเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวจับเวลานะคะ แล้วก็2ปุ่มสีขาวนี้นะคะ คือตัวเร่งระดับความแรงของพัดลมนะคะ หรือเขาเรียกกันว่า Dreamer นะคะสำหรับขวาสุดนะคะ ตัวนี้คือตัวกำหนดอุณหภูมิค่ะ ต่ำสุดคือ 50 องศาจนถึงสูงสุด 300 องศาเลยนะคะ สำหรับภายในเตานะคะ ก็จะมีชั้นวางถาดให้จำนวน 4 ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวพัดลมที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือ 2 ตัวนะ และแกนนำความร้อนนะคะ จะอยู่ด้านหลังของพัดลมค่ะ ซึ่งลักษณะการทำงานของเครื่องแบบนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะนำความร้อนนะคะ พัดผ่านพัดลมนะคะ กระจายให้ทั่วเตาเลยนะคะ สำหรับภายนอกนะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนด้วยนะคะ ด้านบนไม่มีช่องระบายความร้อนนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือมีทั้งสองด้านเลย แต่ป้าอาจจะถ่ายอีกด้านหนึ่งได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาพูดกันถึงเรื่องของปลั๊กนะคะ จริงๆแล้วควรจะเป็นปลั๊กที่ติดอยู่ที่ผนังบ้านของเรานะคะ แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำให้ซื้อปลั๊กพ่วงแบบนี้ รายละเอียดป้าเขียนไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปสำหรับในเรื่องของปลั๊กไฟนี่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ไปดูให้ละเอียดนะคะ มันสำคัญมากๆเลย ต่อไปนะคะก็คือเทอร์โมมิเตอร์ สิ่งที่จะแนะนำคือเตาแบบนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์สำหรับเตาอบนะคะ วางประจำไว้ในเตาเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปที่ป้าจะทำเนี่ยนะคะ จะเป็นการเผาเตานะคะ ก็คือการทำให้เครื่องเนี่ย คือเหมือนกำจัดพวกกลิ่นโลหะกลิ่นใหม่อะค่ะออกนะคะ ซึ่งทาง King Kitchen นะคะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวบอกรุ่นก่อนลืมบอกนะ รุ่น KXD 1A รุ่นใหม่นะคะ กินไฟชั่วโมงละ 12 บาทเท่านั้นค่ะ ใช้ให้คุ้มค่านะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะว่าเตานี้นะ เราจะต้องเผาเตาก่อน อุณหภูมิ 180 องศา 40 นาที แง้มฝาประตูไว้นะ อะไรประมาณนี้ เราก็อ่านให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทำตามเขาแนะนำ รวมถึงมีรายละเอียดอื่นๆให้ด้วย ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับตอนนี้กลายเป็นมือใหม่ในการใช้เตาไปแล้ว <laughs> เดิมเราใช้แบบไม่ต้องมีแบบพัดลมอะไรไง ถ้าทุกคนที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นว่าป้าใช้เตาแบบขนาดใหญ่ นี่นะคะ ก่อนเผาเตานะคะ ป้าก็จะไปตัด ใบเตยหอมมาค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มัดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปวางในเตาค่ะ ใช้กลิ่นใบเตยหอมๆนะคะ ดูดกลิ่นที่เป็นกลิ่นใหม่ในเครื่องออกนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตั้งเวลาก่อนนะคะ อันนี้คือจะตั้งเวลาไว้ประมาณ 50 นาทีค่ะ คือเผื่อๆไว้ไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ พอเราตั้งเปิดเวลาทำงานปั๊บนะคะ ไฟในเตาก็จะเปิดขึ้นมา แต่ยังไม่ทำงานค่ะ จนกว่าเราจะเปิด2ปุ่มนี้นะ ก็คือปุ่มพัดลมนั่นเอง อันนี้จะบิดไว้ที่เวลาบ่ายโมงนะคะ ทั้ง2ตัวเลย เสียงก็จะดังเลยข้างใน ตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยใช้ จากนั้นนะคะเราก็จะมากำหนดอุณหภูมิค่ะ ในคู่มือของ King Kitchen เขาเขียนไว้บอกว่า 180 องศา แต่ป้าเนี่ยขอที่ 200 แล้วกัน ป้าก็พยายามอยากจะถ่ายให้ดูนะใกล้ๆ ทุกคนที่กำลังศึกษาข้อมูลอยู่ก็จะได้เห็นภาพรวมๆของการใช้งานนะคะ เพราะป้าเองก็หาข้อมูลจาก YouTube ด้วยนะคะ นอกจากข้อมูลที่ได้มาจาก King Kitchen แล้วนะ ก็ถือว่าเราก็มาแบ่งปันกันค่ะ ระหว่างกำลังเผาเตาหรือในระหว่างขั้นตอนต่างๆนะคะ ป้าจะตื่นเต้นกับทุกเรื่องเลย เพราะว่าป้าไม่เคยใช้ แต่สาเหตุที่ป้าเลือกเตาเทพเนี่ย เพราะว่าป้าเห็นว่าเขาประหยัดพื้นที่ แล้วก็โยกย้ายง่ายกว่าเตาที่ป้าเคยใช้มาค่ะ แต่ว่าป้าก็ทำใจไว้แล้วนะว่าจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้พอสมควรเลยล่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เวลาเนี่ย พอเราตั้งสมมุติเราตั้งที่ 50 เขาก็จะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ เวลาที่เราเปิดเครื่องนี้มาใช้นะคะ ให้คอยฟังเสียงนิดนึง มาเสียงของนาฬิกาเวลาเนี่ยเขาจะต้องดังติ๊ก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 อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ดังเนี่ย เราอาจจะต้องไปขยับอะไรเขานิดนึงนะคะ ไม่งั้นลานของนาฬิกาเนี่ยจะไม่เดินเลย ป้าเจอมาก็เลยมาแบ่งปันให้ทุกคนต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งบิดเอาไว้ตั้งนานแล้วทำไมมันยังอยู่ 40 เนาะ <laughs> ปรากฏว่าตรงนาฬิกาจะเวลาเนี่ยนะคะ ไม่มีเดินเลย ไม่ได้ยินเสียงติ๊กติ๊กเลยค่ะ อันนี้คือป้ารู้แบบรู้ด้วยตัวเองอะไม่ได้มีใครบอก ใกล้จะครบเวลานะคะ ในการเผาเตานะคะ ป้าก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีกลิ่นโลหะอะค่ะ นิดๆนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรเลย
นี่คือเวลาที่เหลือ
นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาก็จะเดินมาเรื่อยๆ อีกไม่กี่นาทีเนาะ
ประมาณ
อีก 10 นาทีก็จะปิดแล้วนะ
10 นาที
อันเนี้ยคือเท่าที่ทราบมานะคะ
อันนี้คืออีกไม่เกิน 3 นาที
เขาบอกว่า ห้ามบิดให้มันเป็นศูนย์นะ
อุณหภูมิเตา
ต้องปล่อยให้มันค่อยๆไปตามลานของเขาเองนะคะไม่นั้นมันจะเสีย
ก็ได้ใกล้เคียงกับที่ตั้งไว้ก็คือ 200 องศา
นะคะ เอาละค่ะ มาดูอุณหภูมิในเตานะ ป้าตั้งไว้ 200 ใช่ไหม นี่ก็ใกล้เคียงนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เหลือเวลาอีก 5 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูอุณหภูมิในเตานะ ว่าอุณหภูมิในเตาของเราได้ตรงกับที่เราตั้งที่หน้าเตาหรือเปล่า
ประมาณ
นี่จ้า พยายามซูมให้เห็นนะ ก็ใกล้เคียงแหละนะคะ
195 โดยประมาณนี้
รู้สึกว่าจะ 200 พอดีเลยมั้ง ป้าก็มองไม่ค่อยชัด พากเสียงไป <laughs> มองไม่ชัด นะคะ แล้วเวลาเนี่ย ทีนี้เรามาดูเวลานะ พอเราได้การเผาเตาเราครบเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไม่บิดนะคะ ไม่บิดไปที่เลข0นะคะ เราจะปล่อยให้ลานของตัวนาฬิกาจับเวลาตัวนี้นะคะ เดินไปเองค่ะ แล้วก็ให้เขาตัดไปเอง โอเคไหมทุกคน ตรงนี้สำคัญมาก สำหรับกรณีนี้นะคะ
จะไม่ดึง สวิตช์ปิดนะ
เราก็จะใช้วิธีปิดสวิตช์ของสายไฟหรือดึงปลั๊กออกนะคะ ง่ายที่สุด แล้วก็ปล่อยให้ลานของนาฬิกาจับเวลาของเครื่องเนี่ยเดินไปเองเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะตัดนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการ
จะเห็นว่า ในเตา ดับแล้วหรือยัง
ใช้งานเตาอบนะคะ ส่วนเรื่องการอบต่างๆนะคะ
ก็
ป้าขอเวลานิดนึงเพราะว่าป้าต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เขาอีกระยะหนึ่ง
เวลาเหลืออีก 10 นาทีก็ปล่อยเตา ให้ตัด
นะคะ ว่าป้าจะอบออกมาได้เหมือนกับที่เคยใช้หรือเปล่า
เสียงของการ
หมายถึงไอ้เตา
หมุนก็จะดัง
ไฟคุมแก๊สหรือ แก๊สคุมไฟตามที่ทุกคนเคยคอมเมนต์กันบอกมานะคะสำหรับคลิปถัดๆไปนะคะ ฝากทุกคนติดตามป้าด้วยนะคะ ว่าป้าจะใช้งานเตานี้ได้ประสบความสำเร็จ 100% หรือเปล่า และป้าจะใช้ทำอะไรบ้างจ้า ป้าก็คิดว่าจะใช้งานให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะสำหรับเตาอบตัวนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าต้องไปก่อนนะทุกคน ไว้ติดตามคลิปต่อๆไปของป้าด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ป้าด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะ